วันนี้ผมอยู่ตลาดนัดธนบุรีนะครับ หรือว่าตลาดนัดสนามหลวง 2 นั่นเองนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาเดินสำรวจกันนะครับว่าตลาดสนามหลวง 2 นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะในยุคปัจจุบันนี้นะครับ มันน่าเดินเล่นหรือเปล่า และมันมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมารับชมกันดีกว่านะครับ การเดินทางมาตลาดธนบุรีนะครับ ก็มีรถเมล์ผ่านเหมือนกันนะ อยู่ในเส้นเพชรเกษมนั่นเองนะครับ เก้าหนึ่งกไก่นั่นเองนะ ถ้าใครมีรถส่วนตัวก็ปัก จี พี เอส มาได้เลยนะครับ ผมเนี่ยใช้ถนนเพชรเกษมนะครับ และก็เลี้ยวเข้ามาที่เลียบคลองทวีวัฒนานะ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ซอย เจ็ดทับหนึ่งนะครับ จะมีร้านข้าวหมูแดงร้านหนึ่งนะครับอร่อยมากๆเลยนะ หมูกรอบของเขานะครับ สุดยอดมากๆเลยนะ อือหือกรอบมากๆ แต่ว่าไม่ได้กรอบแบบแข็งโป๊กนะครับ กรอบเหมือนแคบหมูเลย เคี้ยวกรอบกรอบ อื้อหือ ถ้าใครอุดหนุนเขาได้ก็อุดหนุนหน่อยนะครับ รับรองเจ้านี้อร่อยสุดๆครับ จากนั้นก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คือทางเข้าตลาดธนบุรีสนามหลวง 2 นั่นเองนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยนะ มีหอคอยด้วย เออ สีฟ้าๆ ตลาดนัดธนบุรีนะครับ ก็จะมีโซนเนี่ยหลายโซนมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนอาหาร โซนขายต้นไม้ โซนขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง อาหารสัตว์เลี้ยง หรือว่าของใช้ต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ถ้าเรามาวันจันทร์เนี่ยต้นไม้นะครับก็จะเยอะเป็นพิเศษนั่นเองนะ เขาก็จะขายตรงริมฟุตบาทเลยนะครับ บนถนนนั่นเองนะ สามารถเดินดูต้นไม้นานาพันธุ์ได้นะครับ ใครที่ชอบแต่งบ้านเนี่ยแน่นอนล่ะครับว่าต้องมาที่นี่ต้องแวะที่นี่กันทีเดียวนะ เพราะว่าต้นไม้เยอะมากๆครับและก็เป็นสถานที่ที่คนนิยมแต่งบ้านชอบมาเดินกันนั่นเองนะ เพราะว่ามีอะไรให้เราเลือกซื้อให้เราเลือกหาของแต่งบ้านสารพัดแบบนั่นเองนะครับ ทุกๆวันจันทร์นะครับ นอกจากต้นไม้จะเยอะเป็นพิเศษแล้วนะ วางบนถนนกันเลย ก็ยังมีตลาดคลองถมด้วยนะครับ ใครที่เคยเดินตลาดคลองถมนะครับ ก็คงจะคุ้นชินกับบรรยากาศแนวๆนี้นะครับ มีทั้งของเก่าและก็ของใหม่นั่นเองนะ เสื้อผงเสื้อผ้า สว่านไฟฟ้า อู้จีปาถะนะครับ ผมแนะนำให้มาช่วงเช้าๆหน่อยนะ วันที่ผมเดินเนี่ยก็เริ่มเย็นแล้วนั่นเองนะครับ ของก็เลยดูน้อยๆนะ
ลูกชายแล้วจับบอลมาเขาไม่ได้เป็นไงแรกๆเอาไม่มี บอลผมใจไม่รักเลย ไม่ไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ ไม่ไม่เห็น
เดินยาวเลย
กุยช่ายกล่องหนึ่งค่ะ
บอกกันตามตรงเลยครับ ถ้าเดินทั้งวันก็คงไม่ทั่วแน่นอน เพราะที่นี่ค่อนข้างจะกว้างมากๆเลยนะ มันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการดูของซื้อของ ซื้อของแต่งบ้าน อะไรจีปาถะนานานะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินนั่นเองนะ คนที่ไม่ชอบเดินเนี่ยอาจจะอุ้ยหงุดหงิดได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบเดินดูของแล้วเนี่ย โอ้โห ได้อรรถรสแน่นอนเลย พวกสัตว์เลี้ยงต่างๆ นานาก็มีเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาแมว นก หรือว่าสัตว์น้ำต่างๆนะครับ ก็มีเช่นกันนะ และเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปสำรวจ สวนสาธารณะดีกว่านะครับ ข้างๆสนามหลวงสองเนี่ยจะมีสวนสาธารณะด้วยนะ
อันนี้เป็น อืม นี่ทางเข้านะครับ ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้เลย บรรยากาศสวนสาธารณะ ข้างๆสนามหลวงสองนะครับ อืม รู้สึกว่า อืมครับ ส่วนใหญ่อะเขาก็จะมาออกกำลังกายวิ่งๆกันนะ ที่นี่ น่าอิจฉาคนแถวนี้นะ มีที่ออกกำลังกายด้วย ก็ค่อนข้างจะกว้างมากเลยนะครับที่นี่ วิ่งวิ่งจนเหนื่อยอ่ะถ้าออกกำลังกายวิ่งจนเหนื่อย ใช่ว่าใช่ว่าจะมาออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับที่นี่ก็โอ้โหเหมาะแก่การถ่ายรูปมากๆเลยนะมันก็จะมีมุมสวยๆนะครับค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาตินั่นเอง ใครที่ชอบถ่ายรูปเป็นแนวแบบธรรมชาติธรรมชาตินะ background เป็นธรรมชาติเนี่ย ที่นี่ผมแนะนำเลยนะครับมันสุดยอดมากดูแต่ละมุมสิโอ้โห ดูสิครับอันนี้คือต้นข้าวนะโอ้โห นี่ ใครที่อยู่เมืองกรุงนะครับไม่เคยเห็นต้นข้าวเลยนะโอ้จะได้รู้นะครับว่าชาวไร่ชาวนาเนี่ย เขาเกี่ยวข้าวเขาปลูกข้าวกันยังไงนะและต้นข้าวจริงๆเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับนี่เห็นไหม นี่เป็นเม็ดข้าวเลยนะครับเรียวๆเลย โอ้สวยงามมากๆ แล้วก็มีมุมให้เรานั่งพักด้วยนะแต่ว่าแดดนี่นะแม่สุดยอดจริงๆ แดดค่อนข้างจะแรงนะเนี่ย และตรงนั้นก็คือป้ายนะครับ โคกหนองนาศูนย์การเรียนรู้นั่นเองสวนทวีวัฒนารมณ์นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่า บรรยากาศน่าถ่ายรูปมากเลยนะ เห็นไหมถ้าเรา มีเพื่อนนะครับ มามาเป็น พามาเป็นกลุ่มคณะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผัดกันถ่ายนะครับ ให้บรรยากาศเหมือนเราอยู่ต่างจังหวัด ประมาณนี้เลย
บรรยากาศที่นี่ก็เหมาะแก่การทำ เอ็ม วี สักคลิปหนึ่งเหมือนกันนะครับ ลาไปด้วย เอ็ม วี สาวน้อยสุดสวยของเรานะครับ